นี่ครับสองร่องนี้ เป็นกำแพงครับโดนเยอะอยู่ครับเพลี้ยไฟแต่ก็เบาบางไปเยอะเพลี้ยไฟ แมงวี ชลาสารพัดครับมัน ปล่อยให้มันเป็นกำแพงไปใครคุมของเราให้อยู่ รอบยอดเริ่มเดินดี ที่ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ปนกันไป มาวันนี้ยอดเริ่มเดินดี อันนี้ยอดเดินดีจัดครับ แมงวีเกาะยอดหักเลยฮะ อันนี้แคนตาลูป เหมือนยอดจะพุ่งดี กว่าเมลอน เมลอนมันยังอันๆยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ดีบ้างไม่ดีบ้างครับปนกันไป แต่ขอให้ควบคุม มันให้อยู่ดีๆหน่อย ครับเมลอน ไอ้ไม่ใช่แคนตาลูป ยอดไม่รู้จะเป็น ถั่วฝักยาวหรือแคนตาลูปเลยเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูเมลอน